<laughs> ดีปลาไม่ขึ้นมาแล้ว
มัน
เออ เลยไม่เห็นเลย
โอ้ตอนนี้กำลังเย่อปลาอยู่นะคะ
พี่นุ่มลองไปยืนเก๋ๆเต้ยต้องมาใต้เก๋ๆตรงนี้เลยดิ
อ่ะ ดูท้ายดิ ระวังปลัดไอ้นู่นนะแต่ต้องกลม
นี่ก้าวไปเก๋ๆตรงนี้
มันมีอันนี้
เลยไม่เห็นเลยผมว่าไม่เห็นเลย
เข้าเลยยัง
ค่อนข้างจะมืดนะคะ
เห็นเลย ค่อนข้างจะมืดนะครับแต่ว่างัดปลาอยู่นะครับ
มาหลายไฟ
โอ้นี่ก็มาเป้งไฟให้หน่อย
แป้งไฟ
เป้งไฟให้หน่อย
นั่นนั่นนั่น
ไหนไหนไหน
ครอบกลางอ่ะ
เร็ว
พอหน้า
โอ้โห
อ๋อ
นี่ อัดแล้ว
อัดแล้วลุง
โอ้โห
โอ้โหไม่เห็นปลาเลยค่ะ
เท
โอ้โห
แน่เลย
มายบอยู่นี่แหละนะกูนะ
นี่ของจริงไงเนี่ย ว้าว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 
โอ้โอ้ยเลยวิ่งกันนะ
ว้าว
เตอใต้เลยใต้แต่ก้นกัน
เอ อ
โอ้ยเลยเนาะ
ได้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  มาทันเหตุการณ์พอดี
มันไม่เห็นเลย
เหยื่ออะไร
สามไข่
ใต้ไก่
เนื้อไก่
สายไข่
แต่ว่าเดี๋ยวพอลงในเฟซนะ ไอ้นั่นป๊อปเปอร์
อ้าว
มันเบ็ดแล้ว
มั่ง
เออมั่ง
ครับฉัน
ปลายางมั่ง
เยื่อยางมั่ง
อันนี้ น้องนาวน้องพ้นน้องพ้นลงนี้เลยนะ
โน่ ลูกบ่าวไปเอาไส้ไก่มาแล้วตาเนาะ
ปลายางครับ
เรดเทล
เลยเตะอีกแล้วจ้าจะวิ่งมาเลยปะ
เลเทลเลเทล นี่ลากขึ้นบนนี้ได้เลย โอ้
น่าจะแป้งไฟไอที่ค่ะ
จะวิ่งจะวิ่ง
ไม่เห็นปลาเลย
ระวังเขานะ
โอ้โหตัวประตูนู้นแล้วบ่
โอ้ตามมาอีกตัว
ตาว่ามา
ต่อว่าตัวนู้นแล้ว
ตาว่า
ตาตากันนะ
โอ้
เออตรงนั้นว่าตาตา
โอ้โอ้พาขึ้นมาพาขึ้นมา
กัดไปก่อนก็ได้
ไอ้ย
ปลายักษ์ครับ
ไม่จะยกไม่ขึ้นติดตาปูอยู่นะ แต่การติดตาปูอยู่สำนักนี่วะ
ตัวบ้าตัวนู้น
เออบ้าจริง้
โอ
ตัวบ้าตัวนู้น
ตัวนี้มี20 มาตัวนี้ว่ะ
อวนว่า
ค่อยมั้ง
เออ ใกล้เคียงกับคนตก
กดกด
ตัว